สวัสดีครับนักเรียน คุณครูชื่อครูพระนพงศ์สร้อยมาลานะครับ หรือเรียกว่าครูฟิลก็ได้นะครับ ในวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในวิชาพละศึกษานะครับ ซึ่งวันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการวิ่งผลัดนะครับ การวิ่งผลัดนะครับ สิ่งที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ในวิชานี้นะครับนั่นก็คือการเล่นกีฬาไทยและกีฬาสากลหนึ่งชนิดนะครับ เพราะว่าในกีฬาวิ่งผลัดของเราเนี่ยเป็นกีฬาสากลนะครับ ต่อไปนะครับตัวที่สองคือการได้ ออกกำลังกายและเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอนะครับ เมื่อนักเรียนเนี่ยได้เรียนวิชานี้เนี่ยเราก็จะมีการปฏิบัติไปในตัวด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ได้นำแนวคิดที่เราเรียนในวันนี้นะครับ ไปพัฒนาคุณภาพชีวิตหรือว่าต่อยอดในการใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ การวิ่งผลัดเนี่ยมันก็คือการวิ่งที่ กำหนดระยะนะครับ แล้วก็มีชุดผู้เล่นทั้งหมด สี่ คนนะครับ ซึ่งจะวางตัวผู้เล่นเนี่ยเป็นระยะนะครับ เพื่อที่จะส่งไม้ต่อให้กันนะครับ ต่อไปนะครับ คุณครูมีรูปมาให้นักเรียนช่วยกันสังเกตนะครับ นักเรียนสังเกตเห็นไหมครับว่า ในภาพเนี่ยมีสิ่งใดบ้างนะครับ สิ่งที่นักเรียนจะเห็นในภาพนั่นก็คือผู้เล่นกีฬาที่ กำลังทำท่าตั้งต้นก่อนออกวิ่งนะครับ ต่อไปนะครับ นักเรียนคิดว่าอุปกรณ์ในมือของผู้เล่นกีฬา คนนี้นะครับ เขาถืออะไรอยู่นะครับ แล้วก็เอาไว้ทำอะไรนะครับ ในมือของเขานั่นก็คือไม้วิ่งผลัดนั่นเองนะครับ ในการวิ่งผลัดเนี่ยผู้เล่นจะต้องถือไม้นี้นะครับ ในการวิ่งไปด้วย เพื่อที่จะส่งต่อให้กับคนต่อไปนั่นเองนะครับ ในกีฬาวิ่งผลัดนะครับ เรามีทักษะที่จำเป็นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูกันนะครับว่าเราจะเรียนรู้ทักษะอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ทักษะแรกกันเลยนะครับนั่นก็คือวิธีการถือไม้วิ่งผลัดนะครับ ในช่วงก่อนออกวิ่งนะครับ ผู้เล่นคนแรกนะครับ ที่ทำการออกตัวเนี่ยจะถือไม้วิ่งผลัดเพียงคนเดียวในการออกตัวนะครับ ในการออกตัวแล้วถือไม้วิ่งผลัดไปด้วยเนี่ยนะครับ เราควรที่จะวิ่งแล้วเหวี่ยงไม้วิ่งผลัดไปด้านหน้าก่อนนะครับ เราไม่ควรที่จะเหวี่ยงไม้เราไม่ควรที่จะเหวี่ยงไม้วิ่งผลัดไว้ด้านหลังนะครับ ในการออกตัวสตาร์ทนะครับ เพราะว่าในการเหวี่ยงมือไปด้านหลังเนี่ยเรามีแรงเหวี่ยงที่เยอะนะครับ โอกาสที่ไม้วิ่งผลัดจะหลุดมือของเราเนี่ยก็จะสูงตามไปด้วยนะครับ ต่อไปนะครับวิธีถือไม้วิ่งผลัดเนี่ยมีหลายแบบนะครับเราจะมาดูกันในวันนี้นะครับแบบที่หนึ่งนะครับ ใช้นิ้วชี้นะครับ กำรอบไม้วิ่งผลัดนะครับปลายนิ้วอื่นเรียงชิดติดกันแล้วก็ยันไว้ที่พื้นนะครับ ต่อไปนะครับวิธีที่สองนะครับ ใช้นิ้วกลางนะครับนิ้วกลางคีบรอบไม้วิ่งผลัดไว้นะครับส่วนหัวแม่มือแล้วก็นิ้วอื่นเนี่ยชิดติดกันแล้วก็รับน้ำหนักค้ำไว้ที่เส้นเริ่มหรือว่าที่พื้นนะครับ ต่อไปวิธีที่สามนะครับ เราจะใช้สองนิ้วนะครับนั่นก็คือนิ้วนางกับนิ้วกลางเนี่ยกำรอบไม้วิ่งผลัดแล้วใช้หัวแม่มือแล้วก็นิ้วที่เหลือค้ำไว้ที่พื้นนะครับหรือว่าเส้นเริ่มนั่นเองนะครับ ต่อไปวิธีที่สี่นะครับ เราจะ ใช้ หัวแม่มือนะครับกับนิ้วชี้ ค้ำไว้ที่พื้นนะครับนอกนั้นนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเนี่ยเราจะกำไว้ที่ ไว้รอบไม้วิ่งผลัดนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่มีลักษณะมือที่เล็กนะครับเพราะว่าใช้ ทั้งหมดสามนิ้วเลยนะครับ ต่อมานะครับเราเรียนรู้กันไปแล้วเกี่ยวกับการถือไม้วิ่งผลัดใช่ไหมครับคุณครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนนะครับในข้อที่หนึ่งนั่นก็คือ เพราะเหตุใดการถือไม้วิ่งผลัดนะครับจึงต้องใช้วิธีการถือที่แตกต่างกันนะครับ คำถามนี้ตอบง่ายๆเลยนั่นก็คือมือของเรานะครับมีขนาดที่ไม่เท่ากันนะครับอย่างคุณครูเนี่ยมีมือที่ใหญ่นะครับก็อาจจะใช้ลักษณะการถือแบบใช้นิ้วชี้ กำรอบไม้วิ่งผลัดเพียงแค่นิ้วเดียวก็ได้นะครับแต่ถ้า นักเรียนคนไหนมีมือที่เล็กก็อาจจะใช้ลักษณะของการกำรอบไม้วิ่งผลัดทั้งหมดสามนิ้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการถือไม้ที่แตกต่างกันนะครับต่อมาข้อที่สองนะครับการถือไม้วิ่งผลัดที่เหมาะสมกับนักเรียนคือแบบใดเพราะเหตุใดนะครับ ข้อนี้นะครับอะไรนะครับนักเรียนคนนี้ตอบมาว่าเขาสามารถใช้นิ้วชี้นะครับนิ้วเดียวเกี่ยวรอบไม้วิ่งผลัดได้เพราะว่า มือเขาค่อนข้างใหญ่นะครับ หรือกับคนนี้ครับเขาตอบว่าเขาต้องใช้ สามนิ้วนะครับในการกำรอบไม้วิ่งผลัดเพราะว่ามือเขาเป็นมือที่ค่อนข้างเล็กนั่นเองนะครับ ซึ่งการเลือกก็ควรที่จะเลือกให้เหมาะสมกับขนาดมือของนักเรียนเองนะครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าวิธีถือไม้วิ่งผลัดเนี่ยมีทั้งหมดกี่วิธีนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเกี่ยวกับการออกตัวแล้วก็ถือไม้วิ่งผลัดไปด้วยนะครับ การปฏิบัติในการทำท่าตั้งต้นออกตัวเนี่ยจะทำเหมือนกับการวิ่งระยะสั้นเลยนะครับเพียงแค่เพิ่มการถือไม้วิ่งผลัดเข้ามานะครับ พร้อมกับออกตัวด้วยนะ อย่างที่บอกครับถ้าเกิดเราถือไม้วิ่งผลัดเราไม่ควรเหวี่ยงมือนั้นไปด้านหลังนะครับเพราะว่าจะทำให้ไม้หลุดมือได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ วิธีถือไม้วิ่งผลัดขณะวิ่งและวิธีเปลี่ยนมือ ของการถือไม้ขณะวิ่งนะครับ ในขณะที่วิ่งเนี่ยมือของเราเนี่ย จะแกว่งเหมือนกับการวิ่งทั่วไปนะครับแต่ว่า พยายามนะครับวิ่งให้ไม้วิ่งผลัดเนี่ยชี้ตรงไปด้านหน้านะครับในแนวเดียวกับการแกว่งแขนของเรานะครับเพื่อไม่ให้ปลายของไม้วิ่งผลัดนะครับมาเกี่ยวโดนเอวของเราและอาจจะหลุดจากมือนั่นเองนะครับ การวิ่งผลัดเนี่ยนิยมส่งไม้วิ่งด้วยมือซ้ายนะครับคนรับก็จะรับด้วยมือขวานั่นเองนะครับ เพราะว่าจะจังหวะพอดีกันนะครับมือซ้ายกับมือขวาส่งมือซ้ายรับมือขวานะครับจังหวะก็จะเป็นจังหวะเดียวกันนั่นเองนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการนัดของทั้งสองคนด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเขตส่งและรับไม้วิ่งผลัดในกีฬาวิ่งผลัดนะครับ จะมีเขตนะครับในการรับและส่งไม้นะครับถ้าเกิด ก่อนจากนี้หรือว่าหลังจากเขตนี้เนี่ยจะถือว่าฟาวล์นะครับ แต่ต้องอยู่ภายในเขตยี่สิบเมตรเท่านั้นนะครับเขตเนี่ยจะ มีระยะทางเต็มขึ้นไปด้านหน้าเนี่ยสิบเมตรแล้วก็ถอยหลังลงมาได้อีกสิบเมตรนะครับรวมกันเป็นยี่สิบเมตรห้ามเกินหรือว่าห้ามส่งก่อนเขตนั้นเด็ดขาดนะครับ นักเรียนสังเกตในรูปนะครับเห็นไหมครับ กอไก่นะครับ ไปถึงขอไข่เนี่ยก็ยังยังไม่ถึงเขตรับหรือส่งนะครับแต่ว่าขอไข่ถึงคอควายเนี่ยเป็นเขตของการรอรับนะครับเมื่อเราเห็นแล้วว่าเพื่อนเนี่ยวิ่งมากำลังจะส่งไม้ให้เราเนี่ยเราก็จะวิ่งไปที่จุด คอควายนะครับ พอเราวิ่งมาที่จุดคอควายปุ๊บ ในระยะคอควายถึงงองูเนี่ยจะเป็นยี่สิบเมตรเราก็สามารถที่จะรับหรือส่งไม้เนี่ยในเขตนี้ได้นั่นเองนะครับ การวิ่งผลัดนะครับเต็มระยะเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่คูณร้อยเมตรหมายถึงว่าระยะทางเนี่ยทุกๆหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยเมตรจะมี เพื่อนร่วมทีมของเรายืนรอรับไม้อยู่นะครับหรือว่าวิ่งสี่คูณสี่ร้อยเมตรหมายถึงว่าระยะทางที่จุดสี่ร้อย แปดร้อย หนึ่งพันสองร้อยเมตรเนี่ยจะมีเพื่อนเรายืนรอรับไม้วิ่งผลัดจากเราอยู่นั่นเองนะครับ อ่านักเรียนสังเกตในรูปนะครับ รูปแรกจุดสิ้นสุดของเขตรับส่งนะครับการรับไม้ที่ถูกกติกาก็คือ อยู่ในเขตพอดีนะครับแต่ว่ารูปที่สองนะครับเป็นรูปที่ทำการรับส่งไม้นอกเขตหรือว่าผิดกติกานะครับก็จะถูกฟาวล์ทันทีนะครับ ต่อไปนะครับการกำหนดที่หมายและการให้สัญญาณระหว่างผู้ส่งและผู้รับไม้นะครับ ต้องมีความสัมพันธ์กันนะครับเราต้องนัดกันก่อนทำการแข่งขันแล้วก็ฝึกซ้อมร่วมกันมาอย่างดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราพลาดเพียงแค่ก้าวเดียวเนี่ยอาจจะทำให้เสียจังหวะในการส่งทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ครับอย่างที่คุณครูบอกนะครับว่าเราเนี่ยมีเขตรับและส่งไม้วิ่งผลัดนะครับเราจะไม่สามารถส่งหรือส่งเกินเขตนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไปดูวิธีส่งและรับไม้วิ่งผลัดกันนะครับ การรับไม้วิ่งผลัดนะครับจะต้องสัมพันธ์กันระหว่างผู้ส่งแล้วก็ผู้รับนะครับจะต้องมีการนัดกันเป็นอย่างดีนะครับซึ่ง การรับไม้วิ่งผลัดเนี่ยจะมีการรับส่งไม้วิ่งผลัดแบบ หงายมือและก็คว่ำมือนะครับซึ่งมีวิธีปฏิบัติดังนี้นะครับ วิธีที่หนึ่งการรับและส่งไม้วิ่งผลัดแบบหงายมือนะครับ ในกรณีนี้ผู้ที่เป็นผู้รับนะครับจะอยู่ทางด้านชิดขอบซ้ายของลู่วิ่งนะครับแล้วก็ ก้มตัวลงเล็กน้อยยกแขนขึ้นเพื่อที่จะมองเพื่อนที่วิ่งมาจากด้านหลังนะครับ ให้ใช้สายตาเนี่ยมองผ่านข้ามไหล่ขวาของเราไปนะครับเพื่อดูเพื่อนนะ เมื่อเท้าของผู้ส่งไม้เนี่ยมาถึงจุดที่เรามาร์กกันไว้หรือว่าที่เรานัดกันไว้เนี่ยผู้รับจะหันหน้าตรงแล้วออกตัววิ่งนะครับ ต่อไปนะครับผู้ส่งไม้นะครับเมื่อวิ่งมาถึงช่วงที่เรานัดกันแล้วเนี่ย เพื่อที่จะส่งไม้วิ่งผลัดนะครับให้เหยียดแขน ในขณะนั้นเรายังวิ่งอยู่นะครับวิ่งแล้วก็เหยียดแขนเพื่อที่จะตีไม้วิ่งผลัดเนี่ยไปที่มือของเพื่อนที่หงายมือรอรับอยู่นะครับซึ่งขณะที่ยื่นออกไปเนี่ย ผู้รับก็ต้องยื่นมือมาทางด้านล่างทางด้านหลังนะครับเพื่อที่จะรอรับไม้จากผู้ส่งไม้นะครับก็จะทำให้จังหวะมันพอดีกันนั่นเองนะครับ นักเรียนสังเกตในภาพเห็นไหมครับ ผู้รับไม้จะวิ่งนำผู้ส่งไม้ไปและยืดแขนไปทางด้านหลังเพื่อที่จะ ขอรับไม้จากผู้ส่งไม้นั่นเองนะครับส่วนผู้ส่งไม้นะครับก็จะ เหยียดแขนไปทางด้านหน้าเพื่อที่จะ ส่งไม้ให้ถึงมือกับผู้รับไม้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับวิธีที่สองนะครับการรับส่งไม้วิ่งผลัดแบบคว่ำมือนะครับ ก็จะลักษณะ คล้ายกับการส่งแบบหงายมือนั่นเองนะครับก็จะเปลี่ยนแค่จากหงายมือเป็นคว่ำมือนะครับ นักเรียนสังเกตนะครับเห็นไหม ผู้รับเนี่ยจะวิ่งนำออกไปก่อนเหมือนกันนะครับและยืดและเหยียดแขนไปทางด้านหลังแต่ว่าใช้ในลักษณะที่คว่ำมือลงนะครับไม่ใช่หงายมือแล้วนะคว่ำมือลงเพราะฉะนั้น ผู้ที่ส่งไม้นะครับก็จะต้อง งัดไม้ขึ้นนะครับให้เข้าล็อกกับมือของผู้รับที่คว่ำอยู่นั่นเองนะครับก็จะทำให้จังหวะเนี่ยพอดีกันนั่นเองนะครับเมื่อเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการรับส่งไม้แบบ คว่ำมือและหงายมือไปแล้วนะครับคราวนี้คุณครูก็มีคำถามมาชวนกับนักเรียนนะครับที่จะช่วยกันคิดช่วยกันตอบนะครับนั่นก็คือคำถามที่หนึ่ง นั่นก็คือ นักเรียนคิดว่าการส่งไม้วิ่งผลัดแบบใดเหมาะสมกับนักเรียนนะครับ ในที่นี้นะครับถ้าเกิดส่งไม้วิ่งผลัดเนี่ยก็ต้องจะก็ต้องนัดกับผู้รับและผู้ส่งทั้งสองคนนะครับว่าถนัดแบบใดแล้วก็ฝึกซ้อมร่วมกันเพื่อที่จะให้มีจังหวะในการรับและส่งไม้เนี่ยไม่เกินเขตในการรับนะครับแล้วก็ให้มีจังหวะในการรับส่งที่ไหลลื่นไม่สะดุดติดขัดนะครับเพื่อที่จะให้มีความได้เปรียบในการแข่งขันนั่นเองนะครับต่อไปนะครับคำถามที่สองนะครับ นักเรียนคิดว่าเพราะเหตุใดการวิ่งผลัดจึงจำเป็นต้องนัดจุดรับส่งไม้ครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่นัดใช่ไหมครับ อ่าถ้าเกิดเราไม่นัดนะครับเราก็จะรับส่งไม้กันไม่ถูกจุดนะครับถ้าเกิด เราเนี่ยไม่ได้นัดเลยเพื่อนคนที่รับไม้วิ่งออกไปก่อนทั้งที่เราเนี่ยยังไม่ถึงระยะที่เราจะส่งไม้ได้เนี่ยเราก็จะ ทำทำการส่งไม้อย่างไม่สมบูรณ์นะครับหรืออาจจะเลวร้ายถึงขั้นไม้หลุดมือหล่นลงพื้นเลยก็ได้เสียเวลาเสียโอกาสแล้วก็เสียเปรียบคู่ต่อสู้ด้วยนั่นเองนะครับ นะครับเมื่อนักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวิ่งผลัดมาแล้วนะครับนักเรียนก็จะสามารถ สรุปความคิดได้ว่าการวิ่งผลัดนะครับจะต่อยอดมาจากการวิ่งระยะสั้นนะครับเพราะว่าทักษะแต่ละอย่างเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับแต่ว่าจะต้องเพิ่มเติมก็คือการนัดจุดรับส่งแล้วก็การฝึกรับส่งไม้แบบคว่ำมือหรือหงายมือแล้วแต่ใครจะถนัดนะครับเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองนะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการฝึกปฏิบัติกันแล้วนะครับนักเรียนแต่ว่าก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปฝึกปฏิบัตินะครับเราจะลืมไม่ได้เลยสำหรับการอบอุ่นร่างกายนะครับ การอบอุ่นร่างกายก็ควรจะทำก่อนการฝึกปฏิบัติแล้วก็การออกกำลังกายนะครับเดี๋ยวเราจะไปอบอุ่นร่างกายพร้อมกันเลยครับนักเรียนไป นะครับแบบฝึกการวิ่งผลัดนะครับแบบที่หนึ่งลำดับที่หนึ่งนะครับให้นักเรียนนะครับถือไม้วิ่งผลัดในมือด้านข้างไหนก็ได้นะครับที่นักเรียนถนัดเนี่ยแล้วแกว่งอยู่กับที่นะครับเริ่มจากการแกว่งสั้นแล้วก็ ค่อยๆไล่ความเร็วไปเป็นการแกว่งแขนยาวๆนะครับเราจะทำทั้งหมดสามสิบครั้งนะครับสำหรับ แบบฝึกนี้นะถ้านักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับผม ต่อไปนะครับแบบฝึกวิ่งผลัดลำดับที่สองนะครับนั่นคือการฝึกออกตัวขณะถือไม้นะครับโดยที่ไม่ใช้ starting block นะครับโดยทำ ตามสัญญาณสามอันเหมือนเดิมนะครับนั่นคือเข้าที่ระวังแล้วก็ไปนะครับ ในที่นี้เนี่ยเราจะฝึกทั้งหมดสามครั้งนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำพร้อมกันเลยนะครับนักเรียนไป ต่อไปนะครับแบบฝึกการวิ่งผลัดลำดับที่สามนะครับนั่นคือการฝึกวิ่ง ในขณะที่มือเนี่ยเราถือไม้วิ่งผลัดอยู่นะครับแล้วก็ให้เปลี่ยนมือสลับมา ถือไม้ผลัดอีกมือนึงนะครับขณะวิ่ง นั่นคือการที่เราวิ่งอยู่เนี่ยเราก็เปลี่ยนไม้วิ่งผลัดอยู่ในมือเนี่ยสลับไปสลับมานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะทำทั้งหมดสิบครั้งนะครับแบบฝึกนี้เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับผม ครับเมื่อนักเรียนนะครับฝึกทักษะทั้งสามอย่างแล้วนะครับให้มาบันทึกผลลงในใบบันทึกผลการฝึกซ้อมการวิ่งผลัดของนักเรียนด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เรียนรู้ในพัฒนาการของเราแล้วก็ความสามารถของเราว่าผ่านหรือไม่ผ่านเกณฑ์นะครับอย่างในใบบันทึกผลนะครับก็จะมีทั้งหมดสามรายการนะครับสามแบบให้เราเนี่ยไปฝึกไปทำแล้วก็ไปปฏิบัตินะครับถ้าเกิดนักเรียนเนี่ยสามารถ ผ่านสองในสามกิจกรรมนะครับหรือสองในสามแบบฝึกเนี่ยก็ถือว่านักเรียนนะครับได้ผ่านการประเมินในการฝึกซ้อมการวิ่งผลัดนะครับเดี๋ยวคุณครูจะขึ้นแบบบันทึกผลของเพื่อนขึ้นมาให้ดูสักหนึ่งคนนะครับว่าเพื่อนเขาเนี่ยได้บันทึกอะไรลงไปบ้างแล้วก็ทำผ่านในข้อไหนบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ใบบันทึกผลนะครับของเพื่อนคนนี้นะครับเขาสามารถถือไม้แกว่งแขนนะครับได้ทั้งหมดยี่สิบเก้าครั้งนะครับจากสามสิบครั้งก็ถือว่าผ่านเกณฑ์นะครับต่อไปรายการที่สองนะครับเห็นไหมครับเพื่อนสามารถออกตัวด้วยท่าวิ่งเนี่ยขณะถือไม้นะครับได้สามครั้งเพื่อนก็ทำได้ครบทั้งสามครั้งเลยนะครับก็ผ่านสำหรับการประเมินในรายการนี้นะครับต่อไปรายการสุดท้ายนะครับ การเปลี่ยนมือถือไม้วิ่งผลัดขณะวิ่งนะครับเพื่อนก็สามารถทำได้ครบทั้งหมดสิบครั้งเลยเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนก็จะ ถูกประเมินว่าผ่านในการทำกิจกรรมนะครับฝึกซ้อมการวิ่งผลัดนะครับ สำหรับในวันนี้นะที่คุณครูได้สอนการวิ่งผลัดให้นักเรียนไปนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนนะครับจะเอาไปฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเองในด้านของสมรรถภาพร่างกายแล้วก็การออกกำลังกายเนี่ยให้เป็น กิจวัตรประจำวันนะครับเพื่อที่จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับคุณครูก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไว้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ